นักโฆษณาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนำเสนอ สามารถวางแผนบริหารงานโฆษณาได้ทั้งหมด มีความสามารถในการสื่อสาร การเจรจา แล้วก็โน้มน้าวใจ ทำงานเกี่ยวข้องกับนักการตลาด นักวิจัยโฆษณา โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับศิลป์ นักเขียนบทโฆษณา ถ้าอยากเรียนเป็นนักโฆษณา ต้องเรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณาและสื่อสารการตลาด เส้นทางสู่อาชีพ นักโฆษณาต้องมีความรู้รอบด้าน นักโฆษณาต้องมีความรู้รอบด้านเกี่ยวกับการผลิตโฆษณา เช่น มีความเข้าใจความต้องการของผู้บริโภค ความนิยมของตลาด รวมถึงทันกระแสวงการโฆษณาที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ต้องเป็นสื่อกลางทางความคิดของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำ ที่สำคัญจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณในอาชีพ ความใฝ่ฝันอยากเป็นนักโฆษณาไม่ไกลเกินเอื้อม หากน้องๆเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ ขอเป็นกำลังใจน้องๆทุกคนค่ะ